สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็พาพี่น้องมากิน
มันร้อน
นี่ครับพี่น้องร้อนมากครับ น้องมองเขาเพิ่งน้องมนเขาเพิ่งแกงเสร็จนะครับแกงเต้าหู้ขาวใส่
แกง แกง ใส่ รากหอมชูนะคะรากชูครับ
ราก ชูครับพี่น้อง แล้วก็ใส่หมกด้วยนะครับ ไปทำบุญที่วัดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อมาทำ
แล้วก็ซื้อมาครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็น้ำพริกปลาแห้งเนาะน้ำพริกปลาทอดครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ที่บ้านเขาจะเรียกปลาลาเขียงครับพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อมาครับ น้องมนเขาก็ทำเป็นอยู่แต่ว่ามันหลายอย่างเนาะต้องทอดนู่นทอดนี่ต้น ทอด
ขั้นตอนมันเยอะนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ น้องมนเขาก็เลยซื้อมาครับ เพราะว่าเขาเคยซื้อมาแล้วมันอร่อยเนาะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดเลยนะคะพี่น้อง
ใช่ครับเอาคลุกเข้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยมากครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ พี่น้องก่อนกิน แรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับพี่น้อง เทเลยครับ
อันนี้ถ้าเราจะกินค่อยเทนะคะพี่น้องเพราะเพื่อ
เดี๋ยวมันไม่กรอบเนาะ
ใช่ค่ะเวลาเราเทเยอะมันจะไม่กรอบนะคะพี่น้อง
อันนี้ถือว่าไม่แพงกับปุกก็แปดสิบบาทครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้จะอร่อยเหมือนเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
จะมีหลายอย่างอยู่นะคะเนาะจะเป็นโทนเน่าหรือว่าเป็นกุ้งหรือว่าเป็น
ใช่จะมีกุ้ง ใช่
กัดดองแห้งอะไรอย่างนี้นะคะหลายอย่างอันนี้เป็นปลานะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ลองเนาะ ใช่ครับ โอ้ของกินนี่เวลาไป ที่ร้านนี่อยากเมามาหมดเลยครับพี่น้องของกินเนาะ แต่ว่า เราไม่มีรถเอง <laughs> ต้องแบกมาครับพี่น้อง
อืม กรอบมากนะคะพี่น้อง อร่อยเนาะ
เออครับ
จะมีกระเทียมเจียวเนาะ เจียวให้มันหอมๆนะคะพี่น้องก็หอมแดง แล้วก็ มีพริกป่น แล้วก็มีปลาทอดกรอบ ปรุงเครื่องเลย ชูรสแล้วก็เกลือนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ เต้าหู้ขาวนะคะพี่น้อง ซื้อมาจากร้านไทยใหญ่เหมือนกันเนาะ
ขอบคุณเนาะ อันนี้จะมีรากชูรากหอมชู ด้วยนะครับพี่น้อง
สวยงามมาก
สวยมากครับพี่น้อง โลละร้อยเนาะ
มีทุกอย่าง มีหลายร้านอยู่นะคะพี่น้อง
ครับ มีทั้งของ
แต่ว่าร้านแต่ว่าแต่ว่าร้านอาหารตามสั่งนี่โอ้ คนเยอะมากอืม
แม่ค้าใช้ไม่ทันเลยครับพี่น้อง เวลาไปจะกินก็ต้องไปยืนรอต่อคิวเนาะ
ไป เหมือนแจกพี่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ใครเป็นใครก็ไม่รู้อะ ใครไป
เวลาไปสั่งแล้วมานั่งที่โต๊ะนี่ต้องนั่งทั้งวันเลยครับพี่น้อง เขาไม่
เขาไม่เอามาเสิร์ฟที่
ไม่มาเสริมครับ
ที่โต๊ะนะคะพี่น้องต้องไปยืนต่อคิวแล้วรอยืนรอเอาเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่าคนมันเยอะมากครับพี่น้อง
ร้านเขามีแค่สองร้านนะร้านอาหารตามสั่ง
อืม
ร้านอาหารแบบว่า มีก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่แล้วก็ ถั่วพูเนาะที่เราเคยทำให้พี่น้อง
ใช่ มีหลายอย่างครับ
มีของหวาน มีแหนมอย่างนี้นะ
อืม
คน คนขายนี่ <laughs> ไม่ได้นั่งเลยนะคะพี่น้องโอ้เตรียมหมด
คนขายบอกว่า ตั้งแต่ตื่นมาเข้ายังไม่ลงคอสักเม็ดเลยครับ นั่งก็ไม่ได้นั่ง ก่อนจะได้กิน
ร้านมันก็แคบเนาะแล้วก็คนคนก็เยอะ ก็มีแค่สองร้าน ร้านแบบร้านอาหาร
เลยว่าร้านของ ของแห้งเยอะเนาะร้านผักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนข้างนอกนี่ก็มีเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เพราะว่าปีนี้เป็นโควิด คนก็ไม่เยอะ
โหแบบว่า ถ้าทำเยอะก็ โหแบบว่าขายไม่หมดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ คนไปทำบุญก็ทุกปีนี่ จะนับ เกือบพันเลยเนาะไปไปมามาเนาะ แต่ปีนี้ไม่
อืม
ไม่ถึงครับพี่น้อง
เยอะจริงๆก่อนไม่เป็นโควิดเนาะ
อืมเยอะมากมีแต่คน นัดไปเจอกันเนาะ ใส่ชุดไทยใหญ่กัน
ร้อนมากเลยนะพี่
สวยๆหล่อๆเลยครับพี่น้อง ก่อนจะถึงวัดก็
เขา เขาต้องจัดเรียงแถวเนาะ
ใช่
ฝั่งนึงก็ออกฝั่งนึงก็เข้า
แต่ปีนี้
ขยับทีละนิดนะคะพี่น้องปีที่
แต่ปีนี้นี่เข้าก็เข้าง่ายคนไม่เยอะครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่โอ้บางคนในสงสารที่เขาเอาเด็กเอาลูกเนาะ
เพราะว่ามันขยับไม่ได้เนาะ ก่อนจะ
ต้องให้ คนที่มีลูกเข้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก่อนจะเข้าถึงวัด จากปากซอยเข้าไปถึงวัดก็ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเนาะ เพราะว่ามัน <laughs> คนเยอะ ถ้าเราไป
มันก็แคบเนาะ
ร้อนมากเลย
ซอยก็แคบ
ถ้าเข้าไปก็ เข้าไปถึงวัดก็ <laughs> คิดว่าจะออกมาอย่างไง
แต่ว่าปีนี้มันตลาดนัดครับพี่น้อง ไม่ไม่เหมือนทุกปีเลยเนาะ
เพราะว่ามันมีสองวันไง เมื่อวานกับวันนี้
อืม เมื่อเมื่อ มา ตอนไม่เป็นโควิดเนี่ยจะมีเขามาตีกลอง แล้วก็จะมีนกมีตัวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องบางคนก็น่าจะไม่รู้จัก เนาะ แรงว่าจะไปถ่ายให้พี่น้องดูแต่ว่าเขาไม่มีครับวันนี้
อันนี้ทำมาจากโฮหมุดเนาะ
หมก
อร่อยมากเลยนะคะพี่น้อง กับข้าวบ้านบ้านของเรา ทำกินเองอร่อยเอง ย่างเขา เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ
ไหน
แบบนี้
อืม
ทำไมเคย
แต่ว่าทุกอย่างกินเป็นนะ แต่ที่ แบบว่าแกงร่วมกันยังไม่เคยกินครับ
เวลา ที่บ้าน เวลา เกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำแบบนี้
อืม
เป็นหม้อเป็นหม้อ ก็ใส่เลือด แล้ว ใส่หมูอะไร
อืม
แต่เต้าหู้ขาวที่บ้านเราอ่ะ เวลามาแกงมันจะไม่เละนะคะพี่น้องแต่ มันทำสองรอบแล้วเนาะ มันก็ยังเละเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เละค่ะเหมือนคราวที่แล้ว มันจะเป็นชิ้นแข็งๆอันนี้มันเละ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะคะพี่น้อง อืม อร่อยมากเลยนะคะ
ไม่รู้เป็นไรครับพี่น้อง ฝนก็ตกเนาะ ร้อนก็ร้อนครับ เมื่อก่อนนี่ไปที่วัดใหม่นี่เนาะ เขาจะมีผลไม้ถวาย เละไปหมด ปีนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะ โอ้ยแย่นะ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง
หรือว่าเขาไหว้เมื่อวานแล้วมัน ถ้าไหว้เมื่อวาน
วันเมื่อวันเขาก็ต้องวันนี้ก็ต้องมี
อืม อร่อยมากเลยนะคะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ